สวัสดีครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับผมสำหรับ EP นี้นะ EP นี้ ผมจะพามาปลูกและมารู้จักกับรองเท้านารีเหลืองอุดรกันนะครับผมมารู้จักวิธีปลูกรองเท้านารีเหลืองอุดรกันนะครับผมเหลืองอุดรนะครับผมเป็นกล้วยไม้รองเท้านารี เป็นกล้วยไม้รองเท้านารีไม้ป่าแท้หายากค่อนข้างหายากนะ ผมจะพามาปลูกเหลืองอุดรกันนะครับผมเหลืองอุดรอุปกรณ์ปลูกของผมก็จะมีดังนี้เลยนะครับผมอุปกรณ์ปลูกของผมก็จะมีเลย หินภูเขาไฟหนึ่งครับผมหาซื้อได้ตามร้านขายต้นไม้ทั่วไป หินภูเขาไฟหนึ่งหาซื้อได้ตาม ร้านขายต้นไม้ทั่วไป หรือใครไม่มีนะครับผมซื้อกล้วยไม้ไปเสร็จนะครับผมจะให้เราจัดส่งไปด้วยก็ได้เรามีขายนะครับผมต่อไปเลยคือดินปลูกต้นไม้ธรรมดาถุงละ10 บาท แบบนี้เลยตามร้านขายต้นไม้ถุงละผมซื้อประมาณถุงละผมมาซื้อมาประมาณถุงละ20อ่ะแบบนี้ต่อไปก็เป็นถ่านหุงต้มแบบนี้เลยถ่านหุงต้มแบบนี้เลยนะผมและที่ขาดไม่ได้คือพระเอกของเราทุกเรื่องในการปลูกกล้วยไม้คือกาบมะพร้าวสับกาบมะพร้าวสับสำหรับใครที่รักกล้วยไม้ก็ต้องมีติดบ้านไว้ตลอดเนาะ อ่ะ รองเท้านารีเหลืองอุดรตรงนี้นะครับผมดอกสีเหลืองเป็นพุ่มเป็นพวงระย้าสวยนะครับผมเป็นกล้วยไม้ป่าแท้หายากนะครับผมเป็นกล้วยไม้ป่าแท้หายากเนาะค่อนข้างหายากพอสมควร ทางเพจเรามีจัดจำหน่าย 1 กิโลกรัม 2,000 บาทเอ้ย1กิโลกรัม1,200 บาทนะครับผม1กิโลกรัม1,200 บาทนะ1กิโลกรัม1,200 บาท ส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่ม พิเศษเลย 3 กิโลกรัม 3,000 บาท ส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่ม ทักแชท add ไลน์มาได้เลยที่เบอร์ 0959418988 0959418988 0959418988 หรือท่านใดที่สนใจกล้วยไม้ป่าชนิดต่างๆ หรือรองเท้านารีชนิดต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นกล้วยไม้ป่า หรืออุปกรณ์ตกแต่งสวนต่างๆ ทักผมไปได้เลยที่เพจบาบูสินค้าเกษตร ที่เพจบาบูสินค้าเกษตร เรามีจัดจำหน่ายกล้วยไม้ป่าทุกชนิดกล้วยไม้ป่าหายากทุกชนิดอุปกรณ์ตกแต่งสวนสวยๆงามๆอุปกรณ์ปลูกต้นไม้ต่างๆ เรามีจัดส่งให้ท่านถึงบ้านเก็บปลายทางนะ เรามาปลูกรองเท้านารีเหลืองอุดรกันเลยครับผมง่ายๆเลยเนาะ กระถางแบบนี้ผมเอากระถางแบบนี้ตามบ้านทุกทุกบ้านถ้าใครที่รักต้นไม้จะมีกระถางแบบนี้เหลือๆอยู่นะฮะไม่ต้องไปซื้อใหม่ก็ได้เนาะหนึ่งเลยนะครับผมเอากาบมะพร้าวสดกาบมะพร้าวสับลองตูดก่อน กาบมะพร้าวสับลองตูดนะง่ายๆเลย ต่อไปก็จะเป็นหินภูเขาไฟ หินภูเขาไฟเป็นชั้นเป็นลดหลั่นกันไป หินภูเขาไฟ หาซื้อได้ตามร้านค้า ร้านขายต้นไม้ข้างบ้านได้มันเลยนะครับผมหินภูเขาไฟเนาะแล้วก็ดินปลูกต้นไม้โรยไปนิดนึงเพราะว่ารองเท้านารีเขาเกิดตามโขดหินก็จริงครับผมแต่เขาก็จะมีส่วนผสมของดินหน่อยนิดนึงนะฮะเขาก็จะมีส่วนผสมของดินหน่อยนิดนึงนะฮะ ประมาณนี้แล้วก็กาบมะพร้าวสับอีก ก็โรยเป็นชั้นลดหลั่นกันไป เพื่อให้เขาได้ธาตุอาหารครบนะครับผมทำไมถึงเอาหินภูเขาไฟมานะครับผมเพราะกล้วยไม้รองเท้านารีพวกนี้เขาจะเกิดตามโขดหินนะครับผมตามภูเขานะครับผมแล้วค่อนข้าง ยังไงอะหมายถึงว่า คือเอามาปลูกเพื่อหลอกเขาว่าเขายังอยู่ในป่าอยู่เนาะ เขาจะได้รู้สึกว่าเขาแบบไม่โดนเอาออกมาจากป่าแล้วเวลานั้นเขาจะได้ออกดอกให้เราแล้วสวยงามนะฮะ มาเลยรองเท้านารี ต่อไปก็ดินอีกหนึ่งชั้น ผมใช้กระถางใหญ่พอสมควรเนาะก็อยากปลูกให้เป็นกอใหญ่สวยๆ เพราะถ้าเป็นงานที่เอาไปปลูกเป็นกอใหญ่ๆสวยๆเวลาเขาออกดอกอะครับผมเราจะรู้สึกว่าชื่นใจมาก เราจะรู้สึกชื่นใจมากเลยนะ ถ้ามันออกดอกเป็นใหญ่แบบสวยงามเลยอะกอใหญ่มันเราเห็นเวลาเราเห็นเรารู้สึกชื่นใจเนาะ อ่ะ แบบนี้เลยรองเท้านารีเป็นกล้วยไม้ป่านะครับผมเอามาจากป่าเนาะก็สภาพเขาจะประมาณนี้ปลูกแป๊บสักพักหนึ่งเขาก็จะฟื้นแล้วครับเพราะเขาเป็นไม้ป่า ไม้ป่านี่สภาพจะมาไม่ค่อยบางทีอันก็สวยครับบางอันก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะว่ามันมาจากป่า มันก็จะไม่สมบูรณ์กิ๊กเลยเหมือนไม้ฟาร์มนะฮะอันนี้เราพูดตรงๆก่อนสำหรับใครที่เลี้ยงกล้วยไม้ป่าจะรู้ดี ผมจะพูดก่อนบอกลูกค้าทุกท่านที่โทรมา ผมจะไม่ขายฝันนะฮะ เพราะว่าบางคนเอาไปเสร็จเอ้ยทำไมมันเป็นสภาพนั้นสภาพนี้ทำไมเป็นอย่างนั้นเหมือนรองเท้านารีสกุลสายแบบเนี้ยเวลาเขาทิ้งใบอะครับผมเพื่อเตรียมออกดอกมันก็จะเป็นอีก step หนึ่งมันก็เหมือนกล้วยไม้ที่ตายอะแต่บางคนที่เขาเลี้ยงกล้วยไม้ป่าเขาก็จะรู้แต่สำหรับท่านใดที่ยังไม่เคยเลี้ยงเนี่ย ผมก็ต้องบอกแจ้งก่อนว่ามันเป็นแบบนี้เดี๋ยวมันก็แตกหน่อใหม่นะอะไรเงี้ย ผมก็จะแจ้งให้ทราบก่อน <coughs> อ่ะแล้วผมก็ลงเลยง่าย ๆ ผมจะเอาปลูกเขาเป็นกอ ปลูกเป็นกอ เอาต้นมาแซมกันแบบนี้ สักพักหนึ่งเขาก็จะสวยเกาะกันกลุ่มกันเป็นกอเกิดขึ้น แล้วเวลาออกดอกคือจะสวย แรกๆมันก็จะดูสภาพไม่ค่อยนี่เท่าไหร่หรอกครับ สักพักหนึ่งเขาก็ฟื้นขึ้นมาแล้ว ด้วยความที่เขาถูกถอนมาจากป่าเนาะอันนี้ก็พูดตรงๆเลย อันนี้ใส่กอนี่ไปเลย กอนี่ไปเลยหนึ่งกระถาง ฉ่ำๆเวลาออกดอกจะได้แบบบานๆสะพรั่ง งามๆ โรยดินลงไป ดินลงไปก่อนให้รากเขาเกาะให้รากเขาแตกใหม่ก่อน แต่ข้างล่างเรามีส่วนผสมที่มีสารอาหารที่เขาต้องการครบเยอะอยู่แล้ว ในดินที่ปลูกต้นไม้นี่ตามจริงใส่ดินที่พอปลูกต้นไม้กับกาบมะพร้าวสับก็ได้นะครับผม สำหรับใครที่เป็นมือใหม่ ถ้าหาอุปกรณ์แบบลำบากในการปลูก วัสดุปลูกบางคนอาจจะหาลำบาก หรือบอกเราก็ได้เดี๋ยวเราจัดไปส่งไปให้เป็นชุดยังไงก็เรามีจัดจำหน่ายหมดครับ ปุ๋ยกล้วยไม้พวกนี้นะครับผมแรกๆก็ใช้สูตรเสมอเสมอ20 20เนาะ เสมอได้เลยตรงนี้ สำหรับใคร ที่อยากบำรุงให้สวยงาม ร้านปุ๋ยข้างบ้าน น่าจะมีขายครับทุกที่แหละ สูตรเสมอ 20 20 20 นะครับผมสำหรับปุ๋ยกล้วยไม้ บอกแบบไม่กักค่ะ หรือว่าทางเราก็มีจัดจำหน่าย อยากจะได้ให้เราส่งไปให้ก็มีครับ สอบถามเข้ามาได้นะ ที่ 0959418988 รองเท้านารีเหลืองอุดรนะครับผมเหลืองอุดรเราจัดจำหน่ายนะ เรามีจัดจำหน่ายนะครับผมรองเท้านารีเหลืองอุดรนะครับผมอยู่ที่ 1กิโลกรัม1,200 บาท ราคานะ1กิโลกรัม1,200 บาท1กิโลกรัม1,200 บาท ส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่ม ทักแชท add ไลน์มาได้เลย ทักแชท add ไลน์มาได้เลยที่เบอร์ 0959418988 0959418988 นะสำหรับรองเท้านารีเหลืองอุดร หรือรองเท้านารีชนิดต่างๆ หรือไม่ว่าจะเป็นกล้วยไม้ป่าชนิดต่างๆ เราก็มีจัดจำหน่ายนะครับ เราก็มีจัดจำหน่ายนะ จะปลูกกระถางใหญ่หนึ่งกระถางนะครับ แล้วก็กระถางเล็กด้วย จะปลูกให้ดูง่ายๆ วิธีดูแลง่าย ๆนะครับ ผมสำหรับกล้วยไม้รองเท้านารีทำไมเราถึงเอาถ่านมาโปะเวลาปลูกกล้วยไม้เนาะ เพื่อถ่านนี้เขาจะมีธาตุอาหารที่กล้วยไม้เขาต้องการครับผมแล้วก็เวลาฝนตกโดนอย่างเงี้ยเขาก็จะดูดความชื้นขึ้นมา ถ่านก็จะมีคุณสมบัติที่ดีกับต้นไม้ของเรานะครับผม หรือบ้านไหนที่ปลูกแล้วชื้นมากไข่ไก่เปลือกไข่ไก่ก็มีประโยชน์ค่ะเปลือกไข่ไก่ก็ขยี้ขยี้หน่อยโรยก็จะกันพวกทากพวกอะไรมา ไม่ให้กินต้นไม้ของเรา เปลือกไข่ไก่ พวกทากพวกอะไรเขาก็จะไม่กินเข้ามายุ่งกับต้นไม้ของเราเพราะว่าเวลาเขาเข้ามากินพวกดินพวกเนี้ยมันโดนเปลือกไข่แล้วปากเขาก็จะเป็นแผลพวกทากพวก สัตว์พวกเนี้ยพวกแมลงพวกเนี้ยมันก็จะหนีจากต้นไม้เรานะฮะ ผมปลูกได้แล้วหนึ่งกระถางสำหรับรองเท้านารีเหลืองอุดรนะรองเท้านารีเหลืองอุดร อันนี้กระถางนี้ถ้าโตขึ้นน่าจะเป็นกอสวยเลยค่ะน่าจะเป็นกอใหญ่สวยเลยเดี๋ยวปลูกให้ดูอีกกระถางหนึ่งนะครับผมสำหรับปลูกนี่เลยโรยเป็นชั้นลดหลั่นกันไปนะฮะเป็นชั้นลดหลั่นกันไปเนาะ ที่ปลูกกล้วยไม้ต่างๆนะครับ รองเท้านารีเหลืองอุดรมีจัดจำหน่ายนะครับผมอยู่ที่1กิโลกรัม1,200 บาทนะ1กิโลกรัม1,200 บาทนะครับผม จัดส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่ม1กิโลกรัมได้เยอะมากครับเอาไปปลูกได้ประมาณ 4-5 กระถางเลยแหละ 4-5 กระถางใหญ่เลยใหญ่นะไม่ใช่กระถางเล็กแบบนี้เลย เพราะว่ากล้วยไม้ฤดูนี้เป็นฤดูแล้งกล้วยไม้จะค่อนข้างสู้ผอมนิดนึงเพราะว่ามันไม่มีฝนนะคะแต่ใครซื้อกล้วยไม้ฤดูนี้จะคุ้มมาก เพราะว่ากล้วยไม้คลายน้ำออกทั้งหมดนะคะเวลาเอาไปเลี้ยงปุ๊บสักพักหนึ่งเขาก็ฟูขึ้นนะฮะสวย อันนี้ก็บอกพูดกันตรงๆเลยนะฮะ รองเท้านารีเหลืองอุดรสวยหายาก โรยทุกอย่างเป็นชั้นลดหลั่นกันไปนะครับ จะมีดินปลูกต้นไม้แบบนี้อ่ะเราเอามาอีกชนิดอีกสักต้นผมจะเอาต้นเล็กๆมากอรวมกันเป็นกอ นะครับผมจะเอาต้นเล็กๆมารวมกันเป็นกอแล้วก็ดูแลเขามาจากป่าเขาก็จะยังไม่ฟื้นตัวเท่าไหร่สักพักเดี๋ยวเขาก็ฟื้นตัวครับพอฟื้นตัวแล้วก็สวย เอามาเกาะกัน ใครอยากปลูกกระถางละต้นก็ได้ แต่ผมเป็นคนที่ชอบอะไรดอกออกแล้วต้องอลังการอ่ะ ผมก็จะชอบแบบปลูกเยอะๆหน่อย ใส่เข้าไปอัดเข้าไปเยอะๆหลายต้น เวลาออกดอกเราจะได้แบบชื่นใจเนาะ เหมือนชนะอะปลูกแล้วออกดอกเหมือนเรารู้สึกว่าเราชนะ จะมีความแบบ ยิ้มละมุนแบบเบาๆเวลากล้วยไม้ออกดอก ก็ใส่ดินลงไป ค่อยโรยฮะ ค่อยโรยเนาะ อากาศวันนี้ ค่อนข้างเย็น สบาย ฝนตกครับผม ฝนตกที่ไร่ของเราอยู่บนภูเขานะฮะฝนก็จะตกอากาศจะเย็นสบาย พูดถึงก็จะเหมือนฝนรินมาเลย <coughs> อันนี้วันที่30กุมภาพันธ์เนาะ
ไม่
30มกรา นี่30หรือ31 31เหรอ ลืมวันลืมคืนแล้วเนี่ยทำงานปลูกต้นไม้จนลืมวันลืมคืน ใครที่สนใจรองเท้านาลีเหลืองอุดรนะทักแชท add ไลน์มาได้เลยที่เบอร์ 0959418988 นะผมจะจำหน่ายอยู่ที่1กิโลกรัม 1,200 บาทนะครับผม1กิโลกรัม 1,200 บาทนะ ส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มได้เลยนะครับผมสำหรับรองเท้านารีเหลืองอุดรนะรองเท้านารีเหลืองอุดรนะครับ ผมจะปลูกให้ดูแค่2กระถางวันนี้นะ แล้วก็จะไปถ่ายกล้วยไม้ตัวอื่นให้ดูว่าใครสนใจอันไหนบ้างผมจะได้ส่งไปให้ปลูกนะครับผม ปลูกตอนนี้สักพักก็ได้เห็นดอกแล้วค่ะงานกอสวยก็จะออกดอกกอสวยฟื้นตัว <coughs> เดือนหนึ่งก็แตกยอดใหม่แล้วประมาณ 2-3 อาทิตย์ก็แตกยอดใหม่แล้วไม่ตาย ถ่านโปะหน่อยนิดนึงโปะเขาลงไปหน่อย เลียนแบบให้เขารู้สึกว่าเขาอยู่ในป่า เขาจะได้แบบไม่ช็อก กล้วยไม้รองเท้านาลีและกล้วยไม้ชนิดต่างๆนะครับผม เป็นไม้ป่าแท้หายากค่อนข้างหายากนะครับผมทุกตัวนะ ตรงนี้เลย ทักแชท add ไลน์มาได้เลยโทรมาได้เลยที่เบอร์ 0959418988 นะครับผม 0959418988 นะสำหรับรองเท้านาลีเหลืองอุดร1กิโลกรัม 1,200 บาทนะครับผม1กิโลกรัม 1,200 บาทนะ ค่าจัดส่งฟรีนะครับผมค่าจัดส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะโทรมาได้เลยที่เบอร์ 0959418988 นะครับ 0959418988 สำหรับรองเท้านารีเหลืองอุดรนะดอกสีเหลืองสวยนะครับผมดอกสีเหลืองสวย กล้วยไม้รองเท้านารีแต่ละชนิดนะครับผมเขาจะมีเสน่ห์ของเขาในแต่ละตัวซึ่งใครเห็นเวลาเราปลูกไว้บ้านแล้วเพื่อนไปอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกเฮ้ยนี่อะไรอะไรอย่างเงี้ย พอเห็นแล้วมันจะรู้สึกแบบชื่นใจอ่ะเหมือนเรามีของแปลกไว้ในบ้านซึ่งเป็นของหายากอะครับผมประมาณนั้นเลย โอเค ผมปลูกเสร็จแล้ว ปลูกให้ดูเนาะว่าวัสดุอุปกรณ์ปลูกมีอะไรบ้างก็ปลูกง่ายๆแบบนี้เลยสักพักหนึ่ง อีกสักประมาณอาทิตย์หนึ่งเขาก็ฟื้นตัวขึ้นมาสวยแล้วค่ะ ก็จะชูต้นขึ้นมาสวยแล้วนะครับผมสำหรับรองเท้านารีเหลืองอุดรนะครับผมรองเท้านารีเหลืองอุดรนะครับผมเป็นเราขายไม้ใหญ่พร้อมออกดอกแบบนี้เลยนะครับผมเป็นกล้วยไม้ป่านะ มีจัดจำหน่ายอยู่ที่เพจของเราที่เพจบาบูสินค้าเกษตรนะผมที่เพจบาบูสินค้าเกษตรนะจัดจำหน่ายอยู่ที่นะครับผม1กิโลกรัม1,200 บาทได้เยอะมากครับ1กิโลกรัม1กิโลกรัม1,200 บาทจัดส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่ม3กิโลกรัม3,000 บาทจัดส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มอุปกรณ์การปลูกกล้วยไม้ไม่ว่าจะเป็นหินภูเขาไฟดินถ่านกาบมะพร้าวเรามีจัดจำหน่ายขอเพียงทักแชทแอดไลน์มาเราส่งให้ท่านถึงบ้านปลูกได้ทันทีรวมถึงกระถางด้วยนะครับผม โทรมาได้เลยที่เบอร์ 0959418988 แอดไลน์มาคุยกันได้เลยที่เบอร์ 0959418988 สำหรับรองเท้านารีเหลืองอุดรนะครับหรือจะเป็นกล้วยไม้ป่าทุกชนิดที่หายากเรามีจัดจำหน่ายนะที่เพจบาบูสินค้าเกษตรหรือใครที่ดูคลิปนี้แล้วโทรหาผมที่เบอร์ 0959418988 แล้วโทรไม่ติดนะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ของท่านไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยทิ้งเบอร์โทรศัพท์ของท่านไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมจะโทรกลับไปหาท่านเองว่าท่านอยากได้อะไรสอบถามวิธีการปลูกวิธีการดูแลยังไงเราบอกให้หมดนะครับผมตรงนี้เลยนะสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนใครที่เข้ามาดูคลิปปลูกรองเท้านารีนี้สามารถทักไปหาผมโทรไปหาผมสอบถามได้เลยที่เบอร์ 0959418988 นะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe นะครับผม คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ที่ช่อง Pos A Channel ของเรานี่2คนได้เลยนะครับผมใครที่สนใจโทรมาหาผมไม่ติดนะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ของท่านไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ